เอาเลยครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยท่านด้วยเลยนะครับอยู่ผมใน ZILLABEAM เช่นเคยนะครับเรานี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Summoner War Sky Arena นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับเจ้า <laughs> พูดผิดวันนี้นะครับจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าอะไรให้ทายกันในสามตัวนี้หนึ่งสองสามจะทายหรือไม่นั่นก็คือจะทายทำไมเนี่ยมาปกคลิปมัน spoil อยู่แล้วบ้า <laughs> นั่นคือเจ้าน้องเพนด้าเลยนะครับผมเพนด้าน้ำนะฮะที่ตอนนี้กำลังใช้กันอย่างฮอตฮิตมากๆเลยนะฮะผมในอ่า อาร์ ที เอ นะครับผมเดี๋ยวนะกดกดอัดยัง <laughs> กดแล้วอ่าใน อาร์ ที เอ นะครับผมตอนนี้กำลังฮอตฮิตเลยนะครับตอนนี้นาย ZILLABEAM ก็ยังใช้อยู่นะครับยังเป็นแบบว่าตัวโปรดปรานที่ยังใช้ใช้มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับจนซีซั่นนี้นะครับจนไต่ถึงดาวทองได้นะครับผมเอาจริงๆนะตอนนี้คือแบบว่าเกมได้ เอ่อเรียกได้ว่าได้ขยายนะครับขยายแบบว่าแต้มนะครับผมให้แบบว่าผู้เล่นอ่าขึ้นดาวทองง่ายขึ้นนะครับอืมเท่าที่ผมสังเกตมานะ ก็ มีผู้เล่นหลายคนใช่ไหมล่ะที่แบบว่าตอนนี้คือแบบว่าอ่าขึ้นดาวทองกันได้นะฮะเออตอนนี้ก็ นะ เป็นที่ดูเดือดมากนะครับเนี่ยกันดีกว่านะครับผมเเพนด้านำ้เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยังไงนะครับผมผู้เล่นใหม่ได้มาได้เล่นได้ใช้กันหรือเปล่า นะครับต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่ตอนนี้นะครับก็อดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับถ้า พวกคุณนั้นยังไม่ผ่านแบบว่าหอร้อยนะครับทั้งสองหอนะครับผมก็คือหอ hard หอ normal แล้วก็ ในคอนเทนต์ต่างๆนะครับก็คือเจ้าแบบว่า คอนเทนต์อะไรบ้างนะที่ผู้เล่นใหม่กำลังทำอยู่นะครับก็คือมี มีทาทารัสใช่ไหมเอาที่แบบว่ากำลังแบบทำทาทารัส hard ใช่ไหมฮะเพื่อจะแบบว่าเอาไอ้คัมภีร์ตรงนี้เนาะตอนตอนนี้ยังมีอีกไหมอ่ะผมจำไม่ได้แล้วไอ้คัมภีร์อ่าตำนาน แบบว่าล็อกห้าดาวอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันกับ อ่า อะไรอีกล่ะ อ๋ออ่าไอ้พวกหลุมมิติอะไรพวกนี้นะครับก็ ถ้าใครแบบว่ายังติดตัวละครอะไรพวกนี้อยู่ที่แบบจะปั้นเป็นอ่าเวขั้นสองนะครับก็ไม่ต้องรีบทำเจ้าเพนด้านำ้ก็ได้นะครับหรือว่าเจ้า mo long นะครับผมเออใช่ไหมชื่อ mo long ใช่ไหมเออ mo long <laughs> ทำพูดผิดนี่แบบแตกเนี่ยเออก็ สำหรับอ่าสำหรับคนที่ผ่านอะไรพวกนั้นมาแล้วนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่เอามาปั้นลง อาร์ ที เอ ได้นะครับแล้วก็เอามาปั้นลงอ่าเจ้าในส่วนของ Siege War นะครับหรือว่า Guild War ปกติก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับอืมเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากนะครับแล้วก็ rune เนี่ยจริงๆแล้ว rune mo long เนี่ยมันเอ่อ กลางๆเนี่ยมันทำง่ายมากนะฮะเออ เพราะว่า mo long เนี่ยขอเพียงแค่มี เอช พี นะฮะเออเป็นธรรมดาของ แพนด้าอยู่แล้วนะครับผม คือผมว่าขอขอแค่ เอช พี อย่างเดียวเลยนะครับหรือคือ เอช พี กับอ่า speed นิดหน่อยหรือแล้วก็อ่าแม่นยำ เอ่อแม่นยำหน่อยๆนะครับผมสักประมาณเจ็ดสิบนะฮะเออเจ็ดสิบนี่ไม่หน่อยแล้วนะ <laughs> เอาจริงนี่ไม่หน่อยแล้วเจ็ดสิบเนี่ยเออ ก็ เพราะว่าเอามา combo กับ skill สองนะครับผมโจมตีศัตรูทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายตามเพิ่มขึ้นตาม เอช พี นะฮะสูงสุดของการโจมตีครั้งที่สามนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างเอฟเฟกต์เสริมพลัง หนึ่ง อันนะครับผมและทำให้พวกมันมึนงงเป็นเวลา หนึ่ง turn นะครับผมเอออันนี้คือ เป็น skill สองที่มี ซี ซี น้อยๆนะครับผมน้อยๆ <laughs> ที่ดีนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งก็แบบว่าออกไปแล้วก็ก่อแตกได้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้เป็น อ่า โอเคเลยนะครับอืมแล้วก็ไฮไลท์ของเจ้าโม่หลงนะครับก็คือ skill สามนะครับผมก็คืออ่าปล่อยการโจมตีอย่างบ้าบินนะครับโอ้โหชอบการแปลภาษาไทยมันจริงเลย <laughs> ที่สร้างความเสียหายเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของศัตรูนะครับผมอ่าแต่คุณก็จะได้รับความเสียหายนั้นกลับมาเหมือนกันนะครับความเสียหายจะไม่เกิน เอช พี ปัจจุบันที่คุณมีอยู่นะครับและเอฟเฟกต์นี้จะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สู้กับศัตรูที่เป็นบอสนะครับผมอ่าก็คือหักบอสได้ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่า mo long เนี่ยก็จะลดเลือดไอ้เจ้าพวกแบบว่าอ่าเลือดเยอะๆนะครับอืม ตัวที่บิวเลือดของฝั่งศัตรูนะ บิวเลือดมาเยอะๆนะครับแต่ว่า mo long เนี่ยจะแพ้ตัวที่บิวเลือดมาน้อยๆอย่างเช่นแบบว่าเอ่อ เจ้า ดี เค ไฟอ่าไอ้พวกนี้ ดี เค ไฟนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ย ดี เค ไฟนะครับอ่าเขาจะทำ เอช พี น้อยๆนะครับเพราะว่าเอามาเอามาแค่อ่าสับแล้วก็ดูดเลือดนะครับอันนี้น่าน่ากวนตีนมากนะ นะฮะเออซึ่งแปลกมากนะครับเพราะว่า ดี เค ไฟเนี่ยดันเป็นธาตุไฟใช่ไหมแต่ว่า เอา mo long เป็นธาตุน้ำแต่ mo long เนี่ยแพ้ ดี เค ไฟ <laughs> เออตัวมัน โอ พี อยู่นะ ดี เค ไฟเนี่ยอืมแต่ผมไม่มี <laughs> นะเออแล้วก็มาส่วนที่เอ่อ stack นะครับ stack ก็คือ เอช พี เนี่ย สักประมาณสักเอ่อสามหมื่นปลายๆหรือสี่หมื่นไปเลยก็ดีนะครับผมอ่า ห้าหมื่นไปเลยเนี่ยก็ <laughs> มันก็เกินเหตุป่ะเออมาลองเป็นแบบเอามาใส่เป็นเอ่อ speed ไม่ก็ เอช พี เอ้ยเอ่อ defense บ้างก็ได้นะครับเพราะว่า ก็ถ้าเจอตัวที่แบบว่าตีไปแล้วไม่คิด เอช พี เนี่ยมันก็จะแห้งๆหน่อยนะ <laughs> มั่วหลงก็คือเข้าเนื้อเต็มๆเลยนะครับอืม อ่าก็ประมาณนี้นะครับอืม crit rate crit damage เนี่ยก็เอาเท่าเอาเท่าที่ไหวนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับอืม อ่ะมาถึง rune ที่แนะนำนะครับ rune ที่แนะนำตอนนี้ก็คืออ่ามีอ่า อี เอ็กซ์ Energy นะครับหรือไม่ก็ อี เอ็กซ์ Will นะครับอืม ก็ Energy เนี่ยก็คือให้มันแบบว่า mo long เนี่ยมี เอช พี ติดไปเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออก็ช่วยในเรื่องแบบช่วยทำในการแบบว่าช่วยทำอ่า stack เอช พี ให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับอ่าส่วน rune เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับช่องสองผมใส่เป็น เอช พี เนาะอันนี้นอกอันนี้นอก อาร์ ที เอ นะ เออนอก อาร์ ที เอ ก็ผมเน้นเลือดหนักๆเลยนะครับเพราะว่าเอามาแทงนะฮะเออเอามากระโดด นะเพราะว่า มอนด้านนอกไม่ได้เอ่อตัวละครด้านนอกไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ rune เหลือๆเนาะก็เลยเอามาใช้กัน อ่า นี่ประมาณติดออฟลอง เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือพยายามหาออฟลองที่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดนะครับ อืม นะ แต่ว่าอันนี้คือ <laughs> เกลือมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้มี rune มาเปลี่ยนมากนะครับ ไม่ได้ฟาร์ม เอ่อ ไม่ได้ฟาร์มดักหน่วงแล้วนะครับ อืม ก็เหลือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าให้ตัวอื่นไปแล้วนะครับ อืม อ่ะ มาอีก เอ่อ อีกอันนึงนะครับ ก็ถ้าใครไม่เน้นผมว่าออกไวๆนะครับ เน้น stack สวยๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าติด อ่า วิวไปหน่อยก็ดีนะครับ อืม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มั่วหลงเนี่ยมันจะคล้ายๆริวไฟเลย ก็คือถ้าโดน stun เนี่ยก็มันอาจจะถ้าไม่มีตัวล้าง buff นะฮะ มันอาจจะแบบว่าลุกขึ้นมาอีกทีก็คือยากแล้วนะครับ อ่ะ ส่วนตัวที่ mo long เนี่ยเล่น combo กับมันได้นะครับ ก็คือมี หนึ่งนะครับ อืม Bulwark นะครับ อืม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ อืม เคยรีวิวไปแล้วก็ลองกลับไปดูกันได้นะครับ อืม mo long จะเข้าขากันได้ดีมาก เพราะว่า skill สามของ mo long เนี่ยก็คือลดเลือดได้นะครับ อืม แล้วก็แบบว่าโบโลโบเวิร์กเนี่ย <laughs> โบเวิร์กโบเวิร์กเนี่ยก็คือ lightning อ่า skill สามเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะลดเลือดเสร็จอ่ะแล้วก็เหลือ mo long ไว้ครึ่งหลอดนะฮะก็ mo long กระโดดสับเลยตุ้มนะฮะตาย นะครับ หรืออีกตัวลงอีกตัวลง <laughs> อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าเมียมืดนะฮะเออเมียมืดอ่า ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ก็ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ลองกลับไปดูกันได้นะครับอืม อ่าเมียมืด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 อยู่ไหนเนี่ย <laughs> เอาอย่าต้องมาหาเมียมืดอีกแล้วอ่าเมียมืดเมียมืด ไม่นะอ่าเมียมืด เมียมืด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  what the fuck เมียมืด <laughs> where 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 เมียมืดวะเอานี่อยู่นี่ ไอ้บ้าอีคาเรสนะครับอืมตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ combo กับแพนด้าได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอ่าถ้าโดนแบนเจ้าลูลูไว้นะครับ ก็อีคาเรสก็ทำหน้าที่ของ ในการ heal ได้อย่างเดียวนะเอออีคาเรสก็ทำ heal heal ได้อย่างเดียวครับ ก็คือแบบว่าเอามา heal ได้อ่าเจ้าแพนด้าไปได้นะครับอ่าผมก็นิยมกดไปกับแพนด้าน้ำนะเออเพราะว่ามันสามารถ อ่า heal ได้นะครับผมก็คือ skill สองนั่นเองนะครับผมก็คืออ่าโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยพายุหมุนนะครับด้วยความสามารถเอ้ยด้วยความเสียหายคำนวณตามสัดส่วน เอช พี ของคุณ อ่ะของตนนะครับอืมและฟื้นฟู เอช พี ทุกตัว ครั้งละ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้อยๆนะ เอาจริงๆแล้วมันเยอะมากเลยนะครับ ยี่สิบห้า หน่วยเนี่ยเออแล้วก็อ่าอีคาเรสเนี่ยของผมเนี่ยก็คือใส่ rune stun นะครับอืมก็คือเอา combo เอามาเอามา combo กับเอ่อ skill สองนะครับ ก็คือ ปั่นเสร็จปุ๊บมีโอกาส stun ได้ด้วยนะครับอืมก็มันช่วยได้ดีมากนะครับอืมแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ดา Recovery นะครับขโมย เอช พี จากศัตรู ปริมาณที่มีเอ่อปริมาณที่ขโมยได้คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของหากศัตรู ตายจะจะสู้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม นะฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ของ เอช พี สูงสุดของคุณนะครับ ก็ถ้ายิ่ง เอช พี เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งขโมยได้เยอะเท่านั้นนะครับ อืม อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็คือตัว damage ทั้งหลายนะครับ ก็คือแพนด้าน้ำเนี่ยก็ แบบว่าโขกสับแบบว่าเอาเอา skill สามเนี่ยโขกสับไปก็ นะ ให้ตัว damage ที่เหลือก็คือตามกันได้เลยนะครับผมอ่ะ มาส่วนวิธีการใช้งานนะครับแน่นอนก็คือมีอ่าเจ้าอ่ามีในอ่าซีกวอลกิวอลนะครับอ่ะแล้วก็มาในอ่า arena arena ก็ได้นะเออ arena ก็ได้ arena ก็ได้เดี๋ยวมาลอง ดูใน arena กันดีกว่าครับ เอ่อ นี้มีไหมว่า เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่าได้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  อันนี้น่าสนใจนะอันนี้เล่นเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่าอิคาเรสใช่ไหม ลูลูแล้วก็จริงๆแล้วประกันชีวิตมีสองตัวไม่น่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ <laughs> เอาจริงๆแล้วประกันมีสองตัวนะเออมันก็ แอบยากอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออ่าม้าน้ำม้าน้ำอยู่ไหนม้าน้ำอีกตัวหนึ่งเล่นเป็นอันนี้ก็ได้นะเออเล่นเป็นคาคิก็ได้นี่หว่า เพราะว่ามันมีเจ้าไอ้เอาม้าน้ำไปก็ยากๆอยู่เนาะอืมเอา กดผิดไอ้บ้านี่นะ อ่ะ คาคิอ่ะมานี่เขียนไป อันนี้ <laughs> อันนี้แบบอยู่นอกบทนะเอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่า มาลองเล่นกันสิ อ่า อ่ะ โอ้ยไฟเขาเปิดไวมากเลยอ่ะ อันนี้รอ รอเขาลบเลยแล้วกัน อ่าตอนแรกก็เป็นค่า ค่าเจ้านี่ปัดปัดไปก่อนแล้วกันฟืดฟืดอ่า ชืบแล้วก็หักเลือดไปเลยฮะ นี่เอาไอ้นี่ออกนะครับ เอาประกันชีวิตออกไปนะครับแล้วก็โดดไปปุ๊บอ่ะหมื่นเจ็ดแล้วก็เฮ้ย อี เอ็กซ์ ว่ะเออนี่แหละข้อเดียวของ อี เอ็กซ์ ฮะ ปุ๊บ เอาเอาน้ำเสียสตันว่ะ ชึบไม่นะชิบหายแหละ อ่าไม่ไม่ต้องโดด แล้วก็ชับชับไปเออกระโดดชับชับ จากนั้นก็ฆ่าเจ้าพินลมต่อนะครับ อ่าแล้วก็ฮิลเออแล้วก็ปั๊บปีก อ่ะ ต่อไปครับผมยาวๆก็ชับชับต่อฮะชับชับเออคาคิเอาคาคิมาคิดถูกจริง <laughs> เห็นไหมเนี่ยมันเล่นกับ combo แบบว่าอ่าเอาตัว เอาตัวแบบว่าอ่า เอาตัว damage มาเล่นกับแพนด้าได้นะครับอืมมันจะให้แบบว่าปิดงานง่ายขึ้นเนาะอืม วิส อ่ะยัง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 ไม่ใช้ยังไม่ใช้ ชึบชึบ ตันเปล่าไม่ตันโอเค เป็น โอไฟสาย stun หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอไฟโอไฟสาย stun นี่แบบแบบว่าโหดมากเลยนะฮะเพราะว่า มันปั่นหลายรอบไงมันก็เลยแบบว่าติด stun ง่ายอ่ะกูรู้แล้ว <laughs> มันน่าจะเป็นออไฟ stun แน่เลย เอาตันไปก่อนอ่ะแล้วเป็นอะไรชอบไปตันไอตัวนั้นเนี่ยฮะ ชึบโอเคสองพันห้า อ่ะ อ๋อฮะ อันนี้แอบเซ็งเหมือนกันนะ เพราะว่าเอ่อเจ้า เอ่อไออีเคเรสของผมเนี่ยมัน ยังหาเมียอีกตัวไม่เจอ <laughs> เออ ยังหาเมียให้น้องไม่เจอ มันขาดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือแบบว่า skill ulti ของมันเนี่ย มันแบบว่าไม่มีไอเนี่ย ไม่มีเอ่อ ว่าลด cooldown อีกอันหนึ่งไม่มีนะฮะอืม โดนหักได้ไปแล้วไหม โคตรเกลียดเลยนะฮะว่าเจ้าไอ้ปินไฟ อืม ชุบ อ่าเยก็ไม่น้อยหน้าเว้ย โอ้ยกดผิดบ้าโอเคได้แก้ตัวเอ้ยแต่ว่าเรา ไม่ต้องอะเราฆ่าไอ้นี่ไปก่อนเพราะว่าทุกตัวเนี่ยใช้ skill เกือบหมดแล้วนะอ่ะแล้วก็ปิด job ไปชับชับโอเค จากนั้นก็มาฆ่าไอ้เจ้า อ๋อ นี่ก่อนเลยออกไฟ เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย จากนั้นก็โดดใส่วุ้มสองพันห้าโอเค เอ้ย ไม่นะ ไอ้บ้า <laughs> เฮ้ย โอเค ดีนะคาชิเอเอ็กปิดงาน เออ แม่งเอ้ย ปกติแล้ว skill หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยติดอะไรมากเนี่ยครับ <laughs> อยู่ๆแม่งแบบติดทั้ง stun ติดทั้งฮิตไอ้เหี้ย ชับ เออ จากนั้นก็ easy แล้วฮะ เออ auto ไป อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mo long นะก็เล่นง่ายมากเลยนะครับ อ่ะ ส่วนที่บ้านใครกลางๆ แล้วยังมี mo long นะครับ ตอนนี้ก็เอามาปั้นลง arena กันได้นะครับ อืม เป็นตัวที่ปั้นมาแล้วได้ได้ได้ใช้เยอะจริงๆนะ เออ เพราะว่าการมาของลูลูเนี่ย ก็คือทำให้ mo long เนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะฮะ เออ ชึบชึบชึบอ่ะ แล้วก็ ต่อไป อ่ะ ดูการ auto นี้ต่อไป เนี่ยฮะ เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย อ่ะ แล้วก็ฉับชวง โอเคสำหรับเจ้า mo long นะครับประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อ่ะเรามาดูใน World Arena กันดีกว่านะครับ World Arena ที่ผมกดไปเนี่ย อ่า เอามาดู replay กันดีกว่านะครับ replay ที่ผมใช้นะ replay มีเดี๋ยวจะมี replay บูทด้วยป่ะ <laughs> อ่า อันนี้ อันนี้คือ อ่า มาดู <laughs> คนไทยด้วยสิ <laughs> ไม่ค่อยอยากกดเลย อันนี้คือแบบว่า อ่า โคตรเซ็งเลยนะ คือมาดูกันดีกว่านะครับ เอ่อ จริงๆเนี่ยมันผม draft ตัวมาดีแล้วนะ แต่ว่ามาดูความง่าวของตัวละครตัวหนึ่งดีกว่านะฮะ <laughs> โคตรเซ็งเลยนะจริงๆนะ อ่ะ กดพลิกมาเป็นออลม อ่า ไม่ ไม่ค่อยอยากกดพลิกเป็นลูลูแล้วนะ ว่าเจอใกล้ทางกันเยอะเหลือเกิน อ่ะ โจเซฟีนใช่ไหม อ่ะ มานี้ แต่ผมจะไปแบน เออ ไปแบนลูลูใช่ไหมล่ะ อ่า โม่ลงไป อ่า แล้วก็รี skill รีไม่ติดอ่ะหนึ่ง <laughs> ลบลบแต้มโพไซดอนไฟไปนะลบแต้มโพไซดอนไฟอ่ะอันนี้อ่าสองนะฮะความเง่าของผมเองนะครับผมไปกะเออคือไปจุดระเบิดแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมกะจะปิดแพนด้าอยู่แล้วให้มันแบบเอ้ยปิดอ่าแวมไฟอยู่แล้วนะครับอืมอ่ะมาดูความเง่าครั้งที่สองของลุงไฟกันดีกว่านะครับ <laughs> ชึบชึบอ่ะลบไปติดด้วย <laughs> อ่าช่วยอ่าอันนี้คืออ่ะเออตอนนี้ก็ออลมยังโดนโคกสับอยู่นะอ่ะแล้วก็ปั้นอ่ะออลมไปโดนโขกสับกันเยอะมากนะเพราะว่าเขากลัวออลมไงนี่ <laughs> มาแล้วกลัวไม่ติดแล้วมาดูความเง่าของลุงต่อวึบวึบวึบมาติดสองตัวตอนนี้ยังได้อยู่ <laughs> ตอนนี้ยังได้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวดูดูตอนท้ายฮะเออชอบชอบชอบอ่ะไม่ออกเลยสักตัว <laughs> อ่ะตายไปนะครับเจ้าดีชิลมแล้วก็ลดเกตอ่ะตอนนี้เริ่มเริ่มแบบแววชนะมาแล้วนะ อี เอ็กซ์ ด้วยนะเออ อี เอ็กซ์ ด้วยแหละอ่ะแล้วก็ฆ่านี่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวลดเกตพยายามฆ่าพาราดินน้ำนะครับนี่อ่าก็ถอยแล้วก็ให้พาราดินมันตายไปนะครับแล้วก็ลดเกตรู้จะลดทำไมเหมือนกัน <laughs> อ่ะรีต้านทานเพื่อกิจโจมตีอืมครับ <laughs> ต้านทานซะด้วยสินี่ใช่แล้วชึบอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วก็ตายเพราะว่าแพนด้าเนี่ยไม่ได้เอาตัวฮิวมานะครับก็เลยนี่ดูความเง่าของลุงดิ <laughs> โคตรเฮี้ยเลยอ่ะคือแบบว่างงมากเลยมันแบบอะไรวะเนี่ยต้านทานด้วยโอ้โหสุดยอดกูแบบกดออกเลยสัตว์ <laughs> กูแล้วกดออกเลยกูไม่เอาแล้วเฮ้ยคือแบบว่าอะไรวะสตันสามรอบแบบไม่ติดพ่อมึง <laughs> โอ้ยเอามามามาดูอันที่ดีๆกันบ้างนะครับอันที่ดีๆก็อันนี้ใช่ปะอันนี้อันนี้นี่เจอใบสันไฟมั้งใบสันไฟแล้วก็ผู้กันน้ำเล่นต่อนะแต่สองทองนะมาเปิดเป็น <clears throat> เอ่อเจ้าผู้กันเอ้ยไม่ใช่เอ่อนกแก้วนะนกแก้วไฟนะครับก็เลยโล่งๆใจไปหน่อยกดแพนด้ากับแบมแล้วก็โดนแบนมาตามระเบียบนะฮะอันนี้รู้สึกจะชนะได้เปล่าวะชนะแหละชนะชนะโดนปลดไปจินน้ำเร่งจากนั้นก็เนี่ยฝั่งเขาแบบว่าอ่าไม่มี damage นะครับอืมไม่มี damage ในการเล่นก็เลยแบบว่าเล่นยากนะก็เลยแบบว่ากดเนี่ย buff มาเยอะๆนะครับเนี่ยเอ่อ combo เอ่อแพนด้าน้ำกับโอดินนะครับโอดินน้ำที่ผมเล่นประจำเนี่ยโดดสับเจ้าไบสันไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวอันตรายนะครับ ก็เอาชัวร์นะครับ ดูดเลือดแม่งเลยแล้วก็ลูลูค่าแชะ <laughs> ให้ลูลูค่าแม่งเพราะว่าอ่าไม่งั้นเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่มีอยู่หรอกคือแบบว่าอยากอยากจะจบปัญหาไปเลยไปเลยนะครับ อืมแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาสตาร์ทอะไรก่อนจากก่อนจากไปแล้วนะครับไม่ต้องมา <laughs> เออจบจบกันไปนะแล้วก็ถอยเจ้าผู้กันไปนะครับอ่าเราเก็บแผ่นเออเราเก็บอ่าเจ้าจินจินจินน้ำไว้นะครับ เพราะว่าเอาให้มันเนี่ยปั๊บนะครับ เราจะได้มีมีตัวหักเลือดนะครับ อย่างเช่นเจ้าอ่าโอดินโอดินน้ำเนี่ยครับนี่เห็นไหมเป็นข้อดีของโอดินน้ำนะที่เอามากดดันอ่าจินจินน้ำนะครับผม <laughs> เออเดี๋ยวว่าถ้า buff เสร็จปุ๊บก็กูจะได้กูจะได้ดูดเลือดมึงต่อนะครับ <laughs> เออเป็นตัวที่ดีมากเลยนะอ่ะแล้วก็ดูดไปไม่ได้ดูดอ่าผมลืมบอกไปนะครับผมบิวเจ้าอ่าโอดินน้ำเป็นตัวสาย cri damage มาด้วยนะครับเพราะว่าให้มันจิ้วแรงๆหน่อยนะแต่เมื่อกี้สองพันอะไรวะนะ <laughs> รอเลยเกมนะรอเลยเกมไม่ได้แรงไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อ่ามันไม่ได้ผลอะไรแบบว่าอ่าแรงแรงตาม เอช พี หรือว่าแรงตามอ่า defense อะไรพวกนั้นนะครับอืมอ่าเอ็ม <laughs> ไม่ตายด้วยแล้วก็ยิงอ่าแล้วก็เล็งเนี่ยดูสิเขาไม่กลัวอะไรเลย <laughs> เขาน่าจะอันนี้ป่ะน่าจะอ่า auto มานะครับพี่จีนเราพี่จีนน่าจะ auto มาชึบชึบแล้วก็โดดชึบอ่ะเสร็จนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเเพนด้านำ้นะครับหรือ mo long นะครับอืมก็เป็นตัวที่เอ่อเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นที่ฮอตฮิตกันอยู่นะครับอืมเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับบิว rune ก็ง่ายนะครับอืมเดี๋ยวมาดูในส่วน rune ใน อาร์ ที เอ กันดีกว่านะครับว่าผมบิวยังไงนะฮะอ่า mo long ก็ประมาณนี้นะครับอืมสามหมื่นเจ็ดพันนะครับอืมแม่นยำห้าสิบสี่ speed แปดแปดนะครับช่องนี้จะเป็น speed อ่าใช่จริงด้วยเพราะว่าเออไม่งั้นเนี่ยถ้า mo long เนี่ยไม่มีตรงนี้เป็น speed ใช่ไหมมันจะเล่นยากมากเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะโดนแบบว่าอ่าโดนตัวอื่นเนี่ยแทรก turn หรือว่ากด turn หรือว่า knock turn ได้นะครับอืมก็มันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับอืมก็เลยแบบว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็น speed จริงๆแล้ว speed ของ mo long เนี่ยมันก็ยังต่ำอยู่นะเพราะว่าเนี่ยแปดสิบแปดใช่ไหมเออจริงๆแล้ว speed ของ mo long เนี่ยก็ควรจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมากกว่านะครับอืมหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเดี๋ยวผมพยายามหา rune แก้อยู่นะครับผมก็อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า mo long นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการ review ของนาย ZILLABEAM นะครับเออก็ mo long เป็นตัวที่เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมหาปั้นกันนะ เออ นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าผมรีวิวตะกุกตะกักอะไรกันมากอ่ากันบ้างนะครับเนี่ยก่อนไปก็ยังมี <laughs> ก็ก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมอ่า ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าอย่าว่าอะไรแรงนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย